แต่ผมก็มีเสริมรายละเอียดเล็กน้อยนะครับเรื่องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนจาก4มัซฮับเลยอะกีดะฮฺของอิหม่ามทั้ง4ใครบ้างท่านอบูฮานีฟะห์อิหม่ามฮานาฟีท่านอบูฮานีฟะห์เนี่ยท่านได้กล่าวกับผู้หญิงลินมารอะห์ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยซึ่งมาถามท่านอัลลตีซาอะลัตฮูไอนะอิลาฮูกัลลาซีตะบุดุไหนคือพระเจ้าของท่านที่ท่านเคารพสักการะถามอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านบอกว่ากอละอินนัลลอฮะซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิสซามาดูนันอัรแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เหนือชั้นฟ้าไม่ได้อยู่บนดินที่ไหนเอามาจากไหนหนังสืออัสมาวัสซิฟาตต่อมาคนที่สองนี่เป็นอะกีดะฮ์ของเราด้วยอิหม่ามมาลิกีท่านบอกว่าอัลลอฮุฟิสซามาพระองค์อัลลอฮฺทรงอยู่เหนือชั้นฟ้าวะอิลมุฮูฟีกุลลิมะกานและความรู้ของพระองค์อยู่ทุกที่ลายัคลูมินฮูชัยอุนไม่มีสิ่งใดจะปราศจากความรู้หนีออกพ้นไปจากความรู้ของพระองค์ได้ไม่มีใครหนีพ้นครับเอามาจากไหนอัครจาฮูอบูดาวุดอิหม่ามอบูดาวุดเนี่ยเอามาบันทึกบิซานาดินซอฮีฮ์โดยสนัดซอฮีฮ์ด้วยต่อมาท่านอิหม่ามชาฟีอียืนยันอิหม่ามชาฟีอีรู้จักนะหลายคนก็ต้องรู้จักแหละท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าฉันจะพูดในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ซึ่งที่ฉันเนี่ยได้อยู่บนมันเกี่ยวกับซุนนะห์ของท่านนบีและฉันเนี่ยเห็นพ้องกับคนที่อยู่ในเป็นอัศฮาบะนาในแนวทางของเราผู้เป็นอาไลฮาที่จะอยู่บนซุนนะห์ของท่านนบีที่เป็นอะห์ลันหะดีษนักหะดีษซึ่งพวกเขาได้เห็นแล้วและฉันเนี่ยก็ได้เอาความเชื่อเนี่ยเอาความคิดเห็นนี้มาจากนักหะดีษเช่นท่านอิหม่ามซุฟยานท่านมาลิกและท่านอื่นๆด้วยกับการยืนยันน้อมรับด้วยสองชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ท่านยืนยันว่าอันนัลลอฮะอะลาอัรชิฮิฟีซามาอิฮิและแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงอยู่เหนืออาราชที่อยู่เหนือชั้นฟ้าของพระองค์อยู่กอริบุมินคอนกิฮิไกฟายะชาและพระองค์จะทรงใกล้กับสิ่งถูกสร้างของพระองค์อย่างไรก็ตามที่พระองค์ประสงค์จากไหนวะซียะห์อิหม่ามอัชชาฟีอีจากท่านอิหม่ามชาฟีอีหนังสือวะซียะห์อิหม่ามชาฟีอีหน้าที่53 54อีกคนนึงให้ครบ4อิหม่ามเลยจะได้เชื่อว่านี่เราเองอะเอาความเชื่อมาจากอัลกุรอานหะดีษบนความเข้าใจของอิหม่ามทั้ง4จริงๆกอลันอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันท่านอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันได้กล่าวว่าในหนังสือฟิรรอดดีอะลันญะฮ์มียะห์ตอบโต้พวกยะฮ์มียะห์ชื่อหนังสือบาดาอิสติดลานบินอายาตวะริวายาตหลังจากที่ท่านได้ยกหลักฐานอัลกุรอานและหลักฐานจากหะดีษแล้วเนี่ยกอละฟะฮาซาคอบรุลลอฮ์นี่แหละท่านบอกว่านี่คือการที่พระองค์ทรงบอกกล่าวเอาไว้สิ่งที่พระองค์ทรงบอกเอาไว้อัคบารอนาอันนะฮูฟิสซามาพระองค์ทรงบอกเราว่าอัคบารอนาพระองค์ทรงบอกเราว่าอันนะฮูฟิสซามาพระองค์ทรงอยู่เหนือชั้นฟ้า วะวะญะดะนากุลละชัยอินอัสฟันมินฮุและเราจะพบว่าพระองค์ทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างเราเนี่ยทุกสรรพสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้พระองค์อยู่ต่ำกว่าพระองค์กอละฟีเมาดินอาคอรและท่านเองนะอิหม่ามอามัดอิบนุฮัมบันได้พูดในอีกที่หนึ่งว่ากอดอัคบารอนาอันนะฮูฟิสซามาพระองค์อัลลอฮ์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือชั้นฟ้าบอกใครบอกเราฟะกอละอามันตุมวะอามินตุมมันฟิสซามาอัยยักซิฟะบิกุมุนอัรดังที่พระองค์ทรงบอกว่าพวกเจ้าคิดว่าจะปลอดภัยจากผู้ที่อยู่บนฟ้าที่จะทำให้พื้นแผ่นดินเนี่ยธรณีเนี่ยมาไหวหรือสูบเจ้าเนี่ยยืนยันจากหนังสืออัรรอดดูอะลันญะฮ์มียะห์วัสซานาดิกอยืนยันว่าอิหม่ามทั้งสี่นี้มีความเชื่อว่าอัลเลาะห์อยู่เบื้องบน